สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ อ่ะ ให้พี่น้องมาดูต่อเลยนะครับ
น่าจะเตลิด น่าจะเตลิดนะครับ
โอ้ถ้าเตลิดก็
ดูประชาชนก่อน
ต้องดูประชาชน
ไม่ ไม่ไม่งั้นก็อาจจะโดนรับ
ถ้าโดนรับก็จะมีวัดป่าสะพานนี้
ครับนั่นแหละ
ครับผู้ว่าการไปประมาณสามกิโลจะเดินถึงไหม ถ้าไม่
ต้องต้องดู
ถ้าไม่เอาวัดป่า
ต้องดูคนหมวกไม่ต้องให้นี่นะหมวกยกขึ้น นั่นแหละครับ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 
ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ครับประมาณนั้นเดี๋ยวผมโทรประสานหน้าอีกรอบ
พอดีว่าจะไม่หาเราพอดีว่าลืมยิงยิงก็หากันนะ ครับครับ ก็เลยมา ที่เอามา
ครับตามนั้นเดี๋ยวผมโทรประสานงาน ตูมตาม ครับครับเดี๋ยวรอสักครู่สักครู่ให้หลวงตาสาธุก่อนนะจะเพิ่งเอาไปไม่ได้ถ่ายเองนะ
มีเวลาเลย
อืมก็ดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เรียกเดี๋ยวก็เรียกอย่างนี้ใคร ยกน้ำขึ้นเลยครับยายยายยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำเตะน้ำคนละถุงเลยคนละถุงเลย
ครับพี่น้อง ดูกันต่อนะพี่น้อง โอ้
กระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังครับกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังนะครับกระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลัง ไม่ต้องก้มหัวแรงนะครับ ตัวเล็กยกถวายเลยนะครับตัวเล็ก น้ำขวดเดียว เป็นน้ำมนต์ได้นะครับเถิบมาหน้าอีกครับเถิบมาหน้าอีกครับเถิบมาหน้าอีกครับ น้ำขวดเดียวยายอธิษฐานเลยเป็นน้ำมนต์ที่บ้านหน้ายาย
จ้าจ้า
ไหนครับยาย
เอาไปไว้
เดี๋ยว ถ้าหลวงตาแตะเสร็จเรียบร้อย สามารถแบ่งกันคนละขวดได้ครับ ครับนั่นแหละครับแบ่งกันคนละขวดเอาแบ่งกันคนละขวดเอาทีหลังครับให้หลวงตาแตะก่อน
ตำรวจมาจับโดนจับไปเด้อ
ถ้าไม่แตะท่านไม่รับนะแต่ไว้ใครจะถวายของไว้ไว้ แต่ท่านมาแล้วนะครับ
แจกของถวายท่าน คนไทยอย่าโดนผ้าเด้อ นี่นั่งไว้
เอาไว้แค่ขนของประมาณสองถึงสามคันก็พอถ้าเป็นรถแค่อื่นพอถึงแล้วก็ให้แค่คันเดียว
มาถึงแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะอายกของไว้จ้ายกของไว้ใครไม่มีของก็พนมมือเฉยๆนะไม่ต้องก้มต่ำไม่ต้องก้มต่ำนะเพราะว่า จีวรท่านนะ เราจะบาป ไม่ต้องถอนเงินไม่ต้องถวายปัจจัย
แก๊ปแก๊ปบอกลูกข่าย ตัวเล็กให้เดินห่างๆจากหลวงตาหน่อย
เออ
กลางคมแม่ยาย
ยับมาอีกก็ได้เด้อครับยับมาใกล้ๆก็ได้ครับผม อ่าครับผมประมาณนั้นแหละครับผม
มีอะไรบอกยายเด้อแต่ยายทำเอง น้ำคนมากกับน้องถือเด้อค่ะ จ้า น้ำเขาคนมากกับน้อง
ยกมือครับยกมือครับ
ไม่ไม่นะครับไม่รับนะครับ
หัวเน็ตบ่
ไม่รับนะครับ
ไม่นิมนต์ จำสิ่งเพิ่มได้เนาะ
เงยหน้าไว้ครับ
<laughs>
ตกลงใจก็ทิ้งตรง
จะไปใช่เราต้องเลย ประมาณสามสี่กิโลครับตา เราต้องเดินเลยครับ เลยวัดโคกกระชายไปอีกโคกกระชายตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบโล
ตำรวจเมื่อกี้เนี่ยนั่นน่ะ
โลบ้านสี่โล
เขาบอกให้ให้
ไม่ได้ มันแค่ยี่สิบโลเองนะ เราต้องเดินให้ ระยะเยอะกว่านั้นอีก
หลวงตาเป็นอะไรนะพี่น้อง หินนะครับเศษหินนะครับเข้ากับ คัตเตอร์หลวงตานะครับ
ก็วันนี้มีโอกาสนะคะได้สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ของช่อง
ลองกันนะ หลวงตาปวดเท้ามากนะพี่น้องนี่ ถนนลาดยางตอนนี้ อากาศก็เที่ยงนะครับนี่ เที่ยงนะครับ ร้อนมากนะครับร้อนมาก แต่หลวงตาก็สู้ไหวนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิป